คุณผู้ชมครับล่าสุดนางมาลีโฆษกกระทรวงกลาโหมของเขมรออกมาแถลงข่าวโกหกแต่เช้าหน้าไม่อายหน้าด้านๆเลยนะครับบอกว่าไม่ได้ยินเสียงปืนแล้วนะครับบอกว่าทั้งเขมรกับไทยนั้นยุติการสู้รบไปเป็นที่เรียบร้อยทั้งที่ข้อมูลข่าวสารในพื้นที่ทั้งจากฝั่งไทยนะครับหรือแม้กระทั่งชาวบ้านกัมพูชานะที่อยู่ตามแนวชายแดนก็ได้ยินเสียงปืนอย่างชัดเจนนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยนะเสียงปืนก็ดังมาตั้งแต่ช่วงเช้ามืดละห้าพื้นที่ด้วยกันเลยนะครับแต่นางมาลีเนี่ยนะครับก็แถลงข่าวโกหกบิดเบือนซ้ำซากหน้าไม่อายนะหน้าไม่ทนไม่เว้นแต่ละวันนะครับต้องช่วยกันประจานส่งต่อให้กับชาวโลกได้รับทราบเพราะว่าล่าสุดเนี่ยกองทัพบกก็ออกมาประณามนะ ประณามการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของเขมรอีกแล้วนะครับไม่มีความจริงใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดนะครับเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดนะล่าสุดเนี่ยนายกรัฐมนตรีคุณอุ๊งอิ๊งนะฮะก็ออกมาบอกว่าเดี๋ยวจะต้องเสนอประจานไปยัง นานาชาติให้ได้รับรู้นะครับแล้วก็ไม่แปลกใจเพราะว่าวิธีการของเขมรนั้นไม่เป็นสุภาพบุรุษมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่แหละฮะคือสถานการณ์ข้อมูลข้อเท็จจริงส่วนการประชุม อาร์ บี ซี ของทหารในพื้นที่ ร่วมกันของทั้งสองฝั่งที่ตกลงกันว่า เจ็ดโมงนะต่อมาเลื่อนมาเป็น สิบโมงหลังจากนั้นก็เลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะครับนั่นก็หมายความว่าสองจากสามข้อตกลงที่ไปทำกันที่มาเลเซียตอนนี้ยังทำไม่ได้สักข้อเลยนะ <laughs> ยังทำไม่ได้สักข้อเลยนะครับอีกข้อหนึ่งประชุม จี บี ซี กันวันที่สี่สิงหาคมจะเป็นอย่างไรต่อไปก็รอติดตามกันได้เลยครับ